โย สวัสดีครับ อันนี้อยู่กับช่องชาไม่เย็นนะครับ คลิปนี้พี่จะมารีวิวที่ของใหม่แล้วเว้ย เหรอ นี่นะ นี่ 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 ไม่ใช่ยัง นี่ของใหม่คนนี้ มันเป็นอีเวนต์เว้ย มันเป็นอีเวนต์จระเข้กลายพันธุ์เว้ย นี่คือเป็นสิ่งที่ผมอึ้งเลยคือ โอ้ ก็จะเอาหลายแต่คือเป็นสิ่งของเนี่ย เป็นสิ่งของที่หายากมานานเว้ย พี่ไม่เคยมีสิ่งนี้อดิเรกเลย คือสิ่งที่เคยสู้กับอำนานอะ ก็เหมือนที่กลายพันธุ์อะ สัตว์กลายพันธุ์เยอะๆ ที่มันจะให้อะ ของที่เอาไว้เป็นของไว้เป็นของรางวัลเว้ย ในสุดก็ได้แล้ว เราอะพี่ โอ้โห 50 บาทคุ้ม นี่ไง อุ้ย เอาใหม่ดีๆ คนผู้ชม เอาใหม่ดีอะ มันโคตรอะ มันเป็น เราจะวางไว้นะ จะวางไว้ไหนดีวะ วางไว้นี่ดีกว่า ทิ้งเลย ทิ้งเลย ไม่เอางานแล้ว โอ้ย โคตรสวยทุกคน เดี๋ยวนะ นี่จระเข้โดดเท่เลยอะ แล้วคุ้มมากเลยนะ โอ้ อังก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะ นี่แหละ เอาว่าไปที่ไอจีที่มาก็ อะไรเนี่ย อ๋อ เออ ที่หนึ่งวันก็น่าจะหมดที่สุดนะ เอาว่าพี่ก็อุ่นใจ พี่จะโอนดีๆ แล้วพี่พอใจแล้ว นี่เยอะเลย เมื่อก่อนนี่ก็ได้พอดีเว้ย ถ้วยรางวัลอะหายากเว้ย อันนี้พี่ก็ได้แล้ว ถ้วยรางวัลจระเข้กลายพันธุ์ ต่อไปก็โอเค ขอเล่นอันนี้นะ ไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไง เอาพี่แค่ไปทำเควสเฉย พี่หวังว่าได้ พี่หวังว่าพี่จะได้เทียนเยอะ อันนี้พี่คิดว่าพี่จะชนะมั้ง ไม่รู้แหละ แต่ว่ามันจะไม่เกี่ยวหรอก ชนะหรือไม่ชนะก็เราไงก็ได้ดี โอเค ว่าไม่โหดพอนะ เจอทุกครั้งเลยครับผู้ชม โอ้โห เลือด 1,700 มันไปหาอังมาจากไหนเนี่ย รู้จริงเว้ย โคตรรวย คนรวย คนรวยมีสิทธิ์ไหมก็ได้บ้าง เพราะว่าพี่ก็จนจริง พี่ก็จนเลย แต่บีบเสียงก่อนมันดังเกิน เฮ้ย พี่พูดจริง พี่รวย พี่จนจริงนะเว้ย เห็นไหม มันจะหาได้ว่า ถ้ารักแค่ 1 ชั่วโมงจะก็หายากเลย โอเค มาออกเลย หมดเยอะแล้ว สกินก็สวยนะ ผมเอาบวกสองแล้วไง คือผมไม่อยากดูว่ามันตีผมไม่ได้ดี เอาไหมล่ะ สี่เลย มันก็เหมือนกับพนันแหละ พนันว่าจะขอว่า พนันว่าเราจะชนะชัวร์ มันคือการพนันเว้ย เออ ในสอนนะ แบบมันไม่เสียฟรีเว้ย คือพี่ก็มองว่ามันก็เป็นการพนันแบบ ก็เสียอายเว้ยว่าจะชนะหรือไม่ อ้าว สองที เฮ้ย กล้ามากนะ สองที ไอ้กูจะเป็นเจ็ดทีเว้ย โอ้โห ดีกว่ามันสู้ง่าย โอ้โห เดี๋ยว โอ้ น้อง เดสโมเล่ไปซะ ไป หกทีก็พอใจแล้ว โอ้ ชนะจำได้ ไอ้ป่า โอ้ น่ากลัวนี่เลย มันก็ไม่ได้ของเรื่องน้อยเว้ย มัน โอ้โห หกทีเลยเหรอเพื่อน จะขอว่านายจะไม่ใช้หมดใช่ไหม โอ้ เดาแล้วมันใช้แค่ เอ้า เฮ้ย อ๋อ มันจะคาดหวังว่าพี่จะใช้โล่เว้ย พี่สมองพี่ไม่ทำสิ่งนี้ เออ พี่ขอลองเสี่ยงที่ว่ามันฆ่าได้ชัวร์ ได้ด้วยนะ ปึ้ง เดี๋ยว อย่ามันล้อเปล่า สัตว์ที่แพ้ทางมันก็ชนะเหมือนกันได้เว้ย โอ้โห สัตว์กลายพันธุ์ ตัวนี้พี่ได้เว้ย แต่พี่ไม่มีเวลาเว้ย เวลาจะเอามันได้ ไม่มีเวลา หกที เอานะ พี่ก็น่าคำนวณว่ะ คำนวณว่าจะหกทีจะทำอะไร สามทีเก็บไว้สาม พี่ขอเดาว่าน่าจะเก็บเอาไว้เป็นโล่เว้ย น่าจะเก็บไว้โล่แหละ ชิบหาย เขาได้ภาพ มันดูท่ามันจะเสียอายเลย มันยอมรับว่าตัวเอง มันยอมอายดีกว่า ไม่ใช่ มันจะขอ อันนั้นดีกว่าเยอะ ไม่เสียเวลา แล้วก็อะไร จะแพ้หรือชนะ มันก็เควสสำเร็จที อื้อหือ ฟาดหางด้วยนะ เออ อื้อหือ แรงมาก มันเหมือนกับว่าหางที่อยู่ในทราย ทรายมันหนักใช่ไหม แล้วจะปล่อยให้หาง แล้วมันจะหางที่อยู่ ทรายมันจะอยู่ ความเร็วจะเพิ่มขึ้นใช่ไหม แล้วจะดีด มันจะดีดแรงขึ้น อะไรไปก็เสร็จสิ้นทันที พอใจแล้ว สาธุ กูจะได้ทีเร็กเว้ย ขอร้องก่อน จะได้ทีเร็กเว้ย ขอนะ ขอ ขอบคุณครับ แกงเกี่ยวจุมาจุจุ ขอบคุณมากเลยครับ นี่คน เฮ้ย ชวนดูเลยนะ นี่แหละ มึงใกล้จะได้อีนักเล็กเว้ย ก็คือ โอ้ย ไดโนเสาร์สีขาว ง่ายๆ อยู่ในภาค แล้วจูเปอร์ไหม จำไม่ได้ชื่ออะไรวะอะไร นี่แหละ นี่เดี๋ยวก็ยัง นี่เดี๋ยวลูกพ่อ ใกล้ๆ ได้ร่างนี้แล้วเว้ย นี่เดียวใกล้ๆ ถึงแล้ว นี่เดียว ใกล้ถึงแล้วคุณผู้ชม เอ้า โอ้ย โอเค อะไรอะ โอ้ วันนี้ ป่าใช่ไหม ใช้ฝีมือเล่นเลย ไม่ น่าจะมือหน่อย มันเหมือนดวงมันเข้าข้างผมว่ะ วันนี้วันดีจริง ดวงเข้าข้างมากเลย โคตรโชคดีเลย นี่เข้าข้างก็ เฮ้ย โดนหมดเลย ใจอยู่แค่นี้ ใจอยู่ ก่อนเลย นะ โอเค ผมมีขนเยอะเลย ดู หางก็สีล้าง หนึ่งก็สีสอง คือผมก็ดูว่ามันก็จนดี ว่าก็เยอะนะ เดี๋ยวลูกพ่อก็เหมือนกัน จะเปลี่ยนให้แกเป็นร่าง 20 ให้ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ แล้วในการโพสต์ได้วันนี้นี่ไงวิธีใหม่เว้ย ว่าจะเอา ถ้าผมได้อินาเระก็ผมจะไว้ที่นี่เว้ย ก็เหมือนว่าที่ของอาจารย์สะที่ไม่เถื่อนอะ เอาไง เอ้ย เดี๋ยวว่าหนึ่งขอ ก่อนที่ปิดคลิปก็ขอสู้อันหนึ่งก่อน มันเสียหน้าเว้ย คนอย่างผมน่ะ มันไม่ยอมเสียหน้าง่ายๆหรอก เดี๋ยว อ้าว เว้นหาย โอ้โห เออ วิธีเดียวเล่นนี่แหละ นี่ ผมสัตว์เถื่อนแล้ว จะคุยทำไมวะ เอา เถื่อนก็ได้ เป็นอีเวนต์ที่ว่าสัตว์กินเนื้อกับสัตว์เสือเยือกแข็งแล้วก็สัตว์อุ่นๆ มาสู้กัน ขอว่าไม่โหดนะเว้ย ผมจนอยู่นะ ผมไม่มีแค่นี้ เอาไงได้ โอ้โห อีนัทเละก็มา ไอ้ร่างสองเลยนะ โอ้โห อย่าจะบ้าตายเว้ย โคตรอิจฉาคนที่มีคนนี้มาเลย อิจฉาว่าเขามีได้ไง เราก็มีเหมือนเขาที ยังมีเหมือนเขามาเลย โอ้โห อีนั่นแหละ ไอ้มันระดับสองนะ เฮ้ย เดี๋ยว เออ เดี๋ยว ผมสู้ได้อยู่ สู้ได้ โอกาสสู้ได้อยู่ โอ้ มีจระเข้ชาละวันไง เออ อ้าว หนึ่งทีไหมน้องชาย 500 จบเกม ถ้ากัดการจระเข้ไปก็จบเกม คือรู้ไหม คือว่าอะไร มัน โอ้โห จระเข้นี่ผมขอเรียกว่าชาละวันเว้ย นี่ไง อีนั่นเละ โอ้โห น่ากลัวเลยครับ อุ้ย ขี้โหดนะเว้ย เลือดขึ้นเท่านี้เยอะจังวะ มันแตะอะ อ้าว มันไม่เก็บไว้เว้ย ผมไม่ถือสานะ ถ้าไม่เก็บไว้ ขอให้โชคดีนะเพื่อนจ๋า ให้สบายแล้วกันนะ ขอโทษนะ นี่อะไร ขอโทษที ไม่น่าทำอะไร ออกไปวะ โอ้โห บางตัวก็น่ารัก บางตัวก็น่าเกลียด ไอ้มึงเจอสัตว์คนที่น่าเกลียดได้ละ อันนี้น่าเกลียดกว่า เอาแพ้ ไม่ ไม่แพ้ โอเค ไม่เถียง เสือ เสือ ลูกพ่อข้า เดี๋ยวขอกันไปก่อน ชิบหายแล้วไง แม่งเสียหน้าว่ะ โอ้โห สีด้วยนะ ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาเลย ทำไมนะเสือลูกพ่อ ไม่นะ ชีอา ชีชา ซีด้า จากไปแล้ว ถ้ามันมี ถ้ามันดวงดีนี่หว่า มันได้มันมา ถ้าผู้ชมใกล้ปิดคลิป ขอพูดหนึ่งเว้ย จะอยู่ว่าคนเราก็อย่างนี้ ว่าถ้าผมก็ ถ้าซื้อวันนี้มัน คนที่สามารถรับเกรดที่ร้านนี้ได้อะครับ ก็คือมันจะฟรีเว้ย ฟรีอะ ว่าเราเสียรับเกรดได้เลย นี่พี่จะรับเกรดให้ถึง ได้อีกแล้วก็พี่จะรับเกรดถึง 40 ให้ได้นะลูกพ่อ ไอ้ลูกพ่อลูกหัวนะ ลูกพ่อจะเปลี่ยนให้ลูกพ่อเนี่ยกลายเป็นนี่ให้ได้เลย คอยดู ฉันจะเปลี่ยนเกรดนี้ให้ได้เลยอะ มันเรียกว่าไงนะ อีนั้นเหล็กดำเหรอ ไม่รู้อะ จำชื่อไม่ได้อะ ในคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ คลิปนี้ผมแค่มาพูดถึงได้ของรางวัลแล้วก็วิธีใหม่ๆที่ผมได้มาแล้ว อันนี้เจ้าของที่นาที วันนี้คลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วกดกระดิ่งแล้วกดอ่านด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
และสุดท้าย อย่าลืมกดอ่าน
บ๊ายบาย ค่อยเจอกันนะครับ